โอ้ย สุดยอดมาแล้วตัวแรกเอาไปลงกล้องหน่อยเร็ว สุดยอดเพื่อนๆนะ มาแล้วตัวแรกนะของวันนี้นะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยังไงครับ ลงปุ๊บ กินปั๊บ
ลงไปกี่นาทีบอกก่อน
โอ้โห ยังไม่ถึงห้าสิบวิเลยครับผม ไง
<laughs> ตอนนี้เขาลงไปประมาณสักนาทีหนึ่งนะครับแล้วก็ปลาเข้าพอดีเลยนะครับนะถืออยู่คันเดียวนะเป็นปลาจวดนะ
ดูหน่อยครับผม มายังไงก็ติดตามหน่อย
อ่า
อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เปิดกล้องไม่ทันเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมตั้งกล้องรอก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมเบ็ดอ่ะไปลุย
เยี่ยม
วู้สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอด
ไป
โอ้โหโชว์ครับผม
โอ้ เจ๋ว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 
เยี่ยมสุดยอดครับผมโอ้โห
โอ้โหมาอีกแล้ว
ไปแล้วครับผมโอ้โหเอาแล้วหนึ่งแต้มครับผม
หมานจริงๆครับโอ้โห
หวานหวานหวานมาก สุดยอดครับผม
สวยเลยสวย
หกตัวโลครับ
หกตัวโลเหรอ
หกตัวโลครับ
เออ <laughs> อ่ะโอเคครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปปลดก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะเห็นบรรยากาศอย่างนี้นะรู้เลยใช่ไหมว่าผมอยู่ที่ไหน <laughs> สำหรับวันนี้นะผมอยู่กลางทะเลนะอยู่ที่เดิมเลยนะครับนะวันนี้มาซ้ำหมายเดิมนะเพราะว่าอยากรู้ว่า ฝูงปลาจวดเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะครับนะก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมยังอยู่ที่ สะพานปลานะบางปูนะครับนะแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจที่จะเข้ามานะครับนะผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะลองเข้าไปดูนะกดดูแผนที่กันนะอยู่ใกล้ๆคลองส่งน้ำนะเยื้องๆข้ามถนนมานิดหนึ่งนะ เลยปั๊มปตทมานิดหนึ่งก็จะเจอทางเข้าแล้วนะครับนะมาง่ายแล้วก็อยู่ใกล้ด้วยนะครับนะ อ่ะโอเคครับนะก็สำหรับวันนี้นะก็มากับท่านโชคชัยสองคนนะฮัลโหลหน่อยนะฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เออ
เพื่อนเพื่อนไง
<laughs> นะ
ลองลองลุ้นดูหน่อยลองลุ้นดูหน่อยเร็ว
ก็ มาสองคนนะแล้วก็ลงกันคนละคันพอนะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะเจอฝูงปลาจวดเข้านะวันนี้ก็ไม่รู้ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะต้นคลิปเพื่อนๆเห็นแล้วนะแต้มสองแต้มเนาะ <laughs> นะก่อนตั้งกล้องนะแล้วก็ปลาก็เข้าพอดีนะก็เลยมีผลงานให้เพื่อนๆดูไปก่อนนะครับนะ
ได้ได้ได้
เป็นไงเป็นไง
ดูดูของผู้ใหญ่ดู
ของผมเหรอเฮ้ยเฮ้ยของผมเดี๋ยวผมไปดูกันนะ
เออโอ้ยอะไรทำไมเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเออ
ไม่เป็นเราเป็นเราเหมือนกันหรือเปล่า ได้
น่าจะอยู่น่าจะอยู่ อยู่ครับผม น่าจะอยู่ครับอยู่ครับผม อยู่อยู่อยู่ อยู่ครับ
อยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่ครับโอ้โหเป็นไงครับผม
เอาไปคุยกับกล้องเลย
สุดยอดครับเอาอีกแล้วหนึ่งแต้มโอ้โห ไม่ถึงห้าสิบวิเลยครับผม ดูครับ
<laughs>
ซ้ายกำลังแบบ
โอ้สุดยอดอ่ะ ฮะวันนี้
สุดยอดครับผม
วันนี้กดคนเดียวเลยนะเนี่ยผมผมหลุดไปแล้วนะผมไม่อยู่นะครับ
โอ้โห เยี่ยมครับ ยังไงอย่าลืมกดแชร์กด
วัดไม่ทัน
subscribe ด้วยนะครับ
อ่าไปแจ๋ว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 
เยี่ยม
ก็โอเคครับเพื่อนนะเดี๋ยวเปิดกล้องกันต่อ <laughs> นะปลาเข้าพอดีนะครับก็เพื่อนๆเห็นว่าปลามันจะเข้าเรื่อยๆนะช่วงนี้นะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เอ่อตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มแล้วนะครับนะผมลงเบ็ดเริ่มลงเบ็ดนี่ประมาณสัก เอ่อเกือบเกือบห้าทุ่มนะวันนี้เข้ามาช้านะครับนะแต่ว่าน้ำขึ้นเนี่ยประมาณเกือบตีหนึ่งนะเพราะนั้นเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่หัวน้ำขึ้นพอดีนะครับนะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆนะว่าวันนี้จะมีผลงานมาฝากเพื่อนๆอีกหรือเปล่านะครับนะ ไปครับ ได้ได้ลุ้นได้ลุ้น อ่าโอเคเพื่อนนะผมมาแล้วครับนี่เดี๋ยวโชว์ผลงานก่อนนะ โอ้โห เหยื่อหายไปสอง <laughs> สองเบ็ดนะ นี่ กินกินเบ็ดตัวสุดท้ายนะเพื่อนนะโอ้โหมาแล้ววันนี้นะแหมไม่มีแห้วนะวันนี้นะสนุกครับวันนี้นะโอ้แต่ว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจนะฟ้าแลบหลายทีแล้วนะเพื่อนนะไปนะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะวันนี้จะ หนีกลับก่อนหรือเปล่านะ <laughs>
น่าจะอยู่ครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อยู่ครับอยู่อยู่
อยู่ไหม
อยู่ที่ครับ
โอ้โหมากับ
ใหญ่ครับ ใหญ่
สายฟ้าแล้วแป๊บๆเลยนะ
นี่ครับ โอ้ย
โอ้โห
ใหญ่ครับผม
แจ๋วเลยนี่เอาหลุดพอดีเลย <laughs> เอานับแต้มนับแต้มให้
โอ้เอาเงือกหลุดก่อนแล้วครับโอ้โห หลุดพอดีเลยครับ โอ้โหยอดครับเยี่ยม
<laughs> เออโอเคโอเค
หลุดพอดีเลย
เอาเก็บก่อนเก็บก่อน <laughs> ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศโดยรอบนิดนึงนะครับวันนี้นะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมอยู่กลางสะพานเลยนะครับแล้วก็ <laughs> มีฟ้าแลบแป๊บๆนะก็ลุ้นอยู่นะครับว่าฝนจะลงหรือเปล่านะครับวันนี้นะ สำหรับหมายวันนี้เนี่ยก็ มีเพื่อนๆนะๆนะครับนักตกปลานะครับมาอยู่ที่ศาลานะ วันนี้ผมตามเข้ามาทีหลังนะมาถึงก็เกือบห้าทุ่มแล้วนะครับนะก็เลยอ่าลงที่สะพานนะครับลงที่กลางสะพานนะครับนี่นะ แล้วก็ลงกันตรงนี้เลยนะ วันนี้อากาศเย็นมากนะเพราะว่าฝนทำท่าจะตกนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีผลงานแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ท่านโชคชัยแนะนำเพื่อนๆหน่อยซิว่า
เอาครับผมโอ้โหนี่
เทคนิคการ
เทคนิคแบบ
ตกปลาหรือว่าเช็คสายเนี่ยทำยังไงครับ
เช็คสายแบตดึงค่อย
ใช้กระดิ่งไหมถามก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องอันนี้แบบแบบแบบไม่ต้องใช้กระดิ่งอันนี้ใช้มือล้วนๆ
ไม่มีกระดิ่งนะไม่มีกระดิ่งนะ อ่าเทคนิคทำยังไงครับ
ใช้มือล้วนๆก็จะเส้นไว้ถ้าปลามันดึงปื๊ดอย่างเงี้ยเราก็วัดอย่างเงี้ยเลย
อ๋อก็คือเอามือเกี่ยวสายเอ็นไว้สายเอ็นนี่เวลาเราตีลงไปที่ที่ทะเลเนี่ย
เออเกี่ยวสายอื่นไว้ แบต
เราต้องปล่อยแบบตึงๆหรือเปล่าหรือว่าปล่อยหย่อนๆอ่าปล่อยสายหย่อนๆใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องตึงมากไม่ต้องตึงมากแบต ให้มันอ่อนหน่อยเออใช่ใช่เพราะว่ามันการแบตน้ำด้วย
โอเค
นมด้วยอย่างเงี้ย
โอเค
ไปที่นี่ก็แบต
โอเค ก็เทคนิคของท่านโชคชัยนะครับนะเขาก็ถือเบ็ดเลยนะวันนี้นะเบ็ดคนละคันนะของผมอยู่นู่นคันหนึ่งนะผมตีทิ้งไว้นะ
เราจะเข้า สองคันไม่ทันแน่ครับผม
<laughs> มีสองคันนะแล้วก็ ท่านโชคชัยเนี่ยเขาถือแล้วก็เขาเช็คสายเอ็นอยู่ตลอดนะถ้าเกิดปลาดึงเมื่อไหร่นี่เขาก็จะวัดเลยนะครับนะซึ่งบางทีเนี่ยผมจะเปิดกล้องไม่ทัน <laughs> อ่ะโอเคไปลุ้นกันต่อครับ
โอเค ง่ายไม่เข้าเลย
ไม่เหลือ แล้ว มันลุ้นครับมันลุ้น มันจะได้นะเนี่ยหนักๆเนี่ย เฮ้ยอยู่ อยู่แล้วอยู่แล้วมัน
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อ่า โชว์ผลงานก่อนเพื่อนๆ <laughs> มาแล้วนี่โอ้ยเดี๋ยวนะ นี่เพื่อนๆดูนะ ผมมีเบ็ดวันนี้ผมผูกมาสี่ดวงนะเบ็ดเบ็ดสี่ตัวนะนะนี่ หนึ่งนะเพื่อนๆดูจากเหยื่อนะหนึ่ง สอง สามแล้วก็อันที่สี่นี่คืออยู่ล่างสุดนะก็คือ เป็นเป็นเบ็ดตัวล่างสุดที่ปลากินนะโอ้โห สุดยอดเลยนะ ก็จากที่สังเกตนะมันจะพยายามกินเหยื่อที่อยู่ตามหน้าดินนะ อ่า วันก่อนเนี่ยผมปลูกแค่สามตัวนะวันนี้ปลูกเพิ่มอีกหนึ่งนะหลังตะกั่วนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะนี่ถือว่าใช้ได้นะมีผลงานนะครับนะ เดี๋ยวให้ดูท่านโชคชัยเขาเติมเหยื่อนิดหนึ่งนะเมื่อกี้วัดขึ้นมาแล้วปลาไม่ติดนะครับนะ
เอา
ไหนดูที่ว่าไอเหยื่อกุ้งที่เราใช้เนี่ยทำยังไง
ไป ตัวแรกตัวแรกปอกก่อนครับผม
อ่าเนี่ยนะเป็นกุ้งขาวนะเพื่อนๆนะ
เนี่ยปอก นี่ขอปอกให้เรียบร้อยครับผม
ปอกเปลือกเรียบร้อยนะ
ปอก ปอกเปลือกเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ตัดครับผม แล้วก็ตัดเป็นชิ้นครับผม
ตัดเป็นชิ้น เป็นชิ้นพอคำ
นี่นี่นะชิ้นไม่ต้องใหญ่มากครับ
แจ๋ว
ถ้าใหญ่มากเดี๋ยวปลามันอิ่ม <laughs> ไม่ต้องใหญ่มากเดี๋ยวปลามันอิ่ม
<laughs> เอาเอาแค่พอประมาณใช่ไหม
เอาแค่พอประมาณ
อ่าแล้ววิธีเกี่ยวเกี่ยวยังไงครับ
เดี๋ยวค่อย ก็เกี่ยวหลังนี่ครับผม นี่
เกี่ยวข้างหลังนะตรงนี้
ใช่ผม
คือตรงนี้เนี่ยมันจะเหนียวหน่อยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่ปลา
ใช่อันนี้อันนี้มันยังไม่หมด
ดึงเหยื่อแล้วเหยื่อจะหลุดไปเลยเนี่ยมันจะยากกว่านะครับ นะก็เนี่ยอย่างนี้นะครับก็เบ็ดเบ็ดสี่ตัวนะครับก็เกี่ยวทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับผม ตัวหนึ่งนี่ก็ใช้ได้เยอะครับ
ตัวหนึ่งก็ใช้ได้
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ
ชิ้นเล็กๆก็พอ
อ่ะโอเคไป
โอเคพอประมาณ
อ่ะตีโชว์หน่อยสิโชว์วงสวิงหน่อยสิ
โอเค เดี๋ยว
อ่า เดี๋ยวผมหลบนิดนึงนะเพื่อนย้อนแสงนิดนึงนะครับผมตั้งตั้งไฟไว้ฝั่งนู้นนะครับ อ่ะแจ๋ว เอาละเอาละ <laughs> ลุ้นนะตัวนี้ลุ้นนะ โอ้ยดึงแรงมากโอ้โห ต้องมาแล้ว ต้องอยู่แล้วแหละ โอ้ไม่อยู่ เหยื่อหายไป สองชิ้นครับ
โย โยโย
เป็นไง
โยครับผม
เดี๋ยวท่านโชคชัยก็บอกก็อยู่นะเดี๋ยวรอลุ้นท่านโชคชัยนะ
โยครับผมโย ใช่ครับ ไหนเป็นไงโยครับผมโอ้โห
โอ้โหแจ๋วเลย สุดยอดสุดยอดนี่ต้องให้มืออาชีพนะมีเอฟเฟกต์ตามหลังมาด้วยฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
อ่า ยอดครับ เยี่ยมครับ
<laughs> แจ๋วเลยโอ้โห
เป็นไงบ้างครับเออ
เอานะเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็มานะมาเจอกันที่นี่แล้วกันนะ
โอเค โอเคแค่นี้ก่อน
<laughs> เอาไป
เดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่
เอาแต่เหยื่อใหม่รีบรีบรีบมาก <laughs> กลัวฝนตกครับ <laughs> ได้ลุ้นได้ลุ้นนะ
โอ้เป็นไงบ้างครับ
เอาเป็นไงบ้าง
โอ้โหไงไงครับปลาสุดยอดครับผมโอ้หมานมากครับผมเป็นไงครับผมสุดยอดไหมครับ
โอ้โหแจ๋วเลย เยี่ยมเลยอะโชว์เพื่อนหน่อยนี่ <laughs> เอา โอเคเพื่อนนะตอนนี้ฝนมาแล้วนะอยู่ต่อไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนยี่สิบนาทีนะเดี๋ยวผมก็เก็บของกันนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเพื่อนๆดูผลงานปลารวมอีกทีหนึ่งนะครับนะไป เอาเป็นไงท่านผู้ชายเป็นไง
โอ้สุดยอดครับ
ทิ้งท้ายหน่อย
ประมาณครับ มาครับมาแล้วครับ
<laughs> โอเคโอ้ยแจ๋วเลย
มาแล้ว โอ้สุดยอดครับเยี่ยมครับ
โอ้ฝนก็ตกนะเอา
โอ้โหดูที่ล้อไหมครับผม
<laughs> สุดยอดสุดยอดโอ้โหมาเติมเต็มอีกหนึ่งแต้มนะเอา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 ลุยลุยลุยเร็ว
โอ้เยี่ยม มามามาลุยลุยลุยต้องใส่
ฝนกำลังลงแล้ว <laughs> เอาปลดก่อนนะ
เอาถุงมาถุง
บอกเพื่อนๆนิดหนึ่งนะตอนนี้คือผมเก็บอุปกรณ์ไปเกือบหมดแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้นี่ฝนลงมาสู้หนึ่งนะครับแล้วก็มันก็เบานะครับนะก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะมุฟกันแล้วนะครับนะพอดีปลาเข้าพอดีนะเพื่อนๆนะอ่ะ อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง <laughs> กำลังมัน
เอาไปเลย
อ่ะนี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะตอนนี้นี่คือผมเก็บ อุปกรณ์ไปหมดแล้วนะขาตรงขาตั้งกล้องนะฮะไฟฉายอะไรเงี้ยฮะเหลือไว้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าฝนลงแรงๆนี่ก็คือสามารถหยิบแล้วก็วิ่งได้เลย <laughs> นะแล้วก็เบ็ดเบ็ดเบ็ดมีอยู่สองคันนะแต่ว่าอีกคันหนึ่งผมน่าจะไม่ได้ตกแล้วนะเดี๋ยวให้ท่านโชคชัยก็ดูเลยเพราะว่าผมต้องถือกล้องเองนะครับนะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกสักนิดหนึ่งนะฝนหยุดพอดีนะกำลังมันนะต่อเนื่องนะ
ฝามาไม่รู้รู้สึกหนักฝาเลย
อ้าวลุ้นลุ้นลุ้นนะอยู่ไหม
ฝาแล้วไม่รู้รู้สึกหนักโอ้โห
โอ้โห
เยี่ยมครับ เยี่ยม
เดี๋ยวเพื่อนดูว่าตัวนี้ยังไม่เก็บเลย
ยังยังครับยังครับ
<laughs> ตัวนี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ
ยังยังอยู่
มัดสองคันติดเลยนะ โอ้โหบอกแล้วกำลังมันนะ
อยู่อยู่
เป็นไงโอ้โหมาอีกตัวแล้วเพื่อนๆนะเปิดกล้องไม่ทันเลย <laughs> เออ
มาแล้วครับโอ้โหไงสุดยอดครับ
แต่ว่าจะบอกว่าไอ้สองตัวนี้ก็ยังอยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมยังไม่ทันจะเก็บเลย
มาลุ้นต่ออีกตัวนะมัดต่อเนื่องกันนะ
ดูนะ
อีกคันหนึ่งนะ
ดูนะ
เดี๋ยวปลายังอยู่ตรงนี้อยู่เลยสามตัว
ดูนะ
อ้าว
เอามาแล้วนะครับมาแล้วครับอ้าวอยู่ครับผมโอ้โหเยี่ยมครับ
โอ้โห
มาแล้วครับ
หล่อจริงๆหล่อจริงๆอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสงไฟไม่ได้
โอเคเยี่ยมสุดยอดครับ
เออ
สุดยอดเลย
โอเคเอาปลดเลยปลดเลย โอ้โหฝนกำลังลง วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าเอ่อวันนี้ปลาปลาเข้าเรื่อยๆนะแล้วก็ฝนทำท่าจะตกนะก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะเพราะว่าถ้าไลฟ์สดเนี่ยผมต้องแบ่งเวลาไปไลฟ์สดด้วยแล้วก็แบ่งเวลามาทำคลิปด้วยนะครับซึ่งมันจะไม่ทันนะครับ <laughs> นะ เดี๋ยววันหลังมาไลฟ์สดอีกนะเพื่อนๆนะ สำหรับผลงานปลารวมวันนี้นะเพื่อนๆนะ ก็โอ้ค่อนข้างโอเคนะวันนี้ปลาเข้าดีมากนะครับผมนะเข้าเรื่อยๆเข้าตลอดเลยนะครับนะวันนี้ก็สิบสี่หางนะครับเพื่อนๆนะมากกว่าคราวก่อนนะคราวก่อนนี้รู้สึกจะได้เอ่อสิบเอ็ดหางนะครับวันนี้ก็ได้มาสิบสี่ตัวนะโอ้เจ๋วเลยเจ๋วเลยนะก็ช่วงนี้นะผมคิดว่านะ ฝูงปลาจวดเนี่ยก็กำลังเข้านะครับนะเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็นะลองแวะมาเช็คหมายดูนะครับผมนะ แต่ว่าตอนนี้นะผมต้องไปก่อนแล้วนะครับเพราะว่ายุงเยอะมากครับตอนนี้ <laughs> แล้วก็ฝนก็ลงแบบเบาๆนะครับนะเบากว่าเมื่อกี้นะครับนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจากลากันด้วย ผลงานปลารวมกันเลยนะครับเพื่อนๆนะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะที่ติดตามรับชมจนจบนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้สุดปังด้วยนะครับนะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมนะ อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ